สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ผานเก่าๆนะครับ เก่าๆเดิมๆ <laughs> นะครับ ตามสไตล์เรานะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแบบตามสภาพนะ ใครที่หาไปเก็บงานไปบิ้วใช้งานนะครับ ขายราคาตัดไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท <coughs> สภาพตามนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีอยู่ สองสาม ตัวนะ อยู่ทางนู้นก็มี แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายตัวนี้ให้ดูก่อนคร่าวๆครับ ตัวนี้ไม่มีคัดท้ายนะ ไอ้คันนี้มันผานพวกนี้มันติดรถไถมาครับ รถไถฟอร์ด แต่ว่ารถไถฟอร์ดผมติดคีบไปแล้ว ติดคีบขายไปแล้ว <coughs> นะครับ ก็เลยจะมาแยกราคา มาแยก ตัดราคาขายไปเลย ก็ หมื่นสองพัน ต่อรองนะครับ ใครสนใจก็โทรมาครับ เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า แปด <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ เบอร์เดิมครับ โทรติดต่อได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ